ชายผู้ตามหาความสุข นานมาแล้ว มีชายคนหนึ่ง ชื่อชิงเหวิน เขารู้สึกว่าชีวิตของตนเองขาดอะไรบางอย่าง แม้เขาจะมีบ้านที่อบอุ่น มีครอบครัวที่รัก และมีอาหารกินทุกวัน แต่หัวใจเขากลับว่างเปล่า วันหนึ่ง ชิงเหวินตัดสินใจเดินทางออกจากหมู่บ้าน เขาเชื่อว่าความสุขต้องอยู่ที่ใดที่หนึ่ง อาจเป็นในเมืองใหญ่ หรืออาจอยู่บนยอดเขาสูงที่มีนักปราชญ์พำนักอยู่ เมื่อออกเดินทางไปไม่นาน เขาพบชายชราผู้หนึ่ง นั่งเงียบอยู่ใต้ต้นไม้ ชายชรามองดูเมฆที่ลอยไปบนฟ้า และยิ้มอย่างสงบ ท่านตากำลังตามหาความสุข ท่านรู้หรือไม่ว่าข้าควรเดินทางไปที่ใด ชิงเหวินถามด้วยความหวัง ชายชราหันมามองเขาแล้วยิ้มให้ ชี้ไปที่พื้นดินข้างทาง ที่นั่นมีเพียงดอกไม้เล็กๆ เบ่งบานอยู่ ชิงเหวินเขาได้แต่ขมวดคิ้ว เขาคิดว่าชายชราล้อเล่น ข้าถามหาความสุข ไม่ใช่ดอกไม้ เขาพูดขึ้น ชายชราหัวเราะเบาๆ เช่นนั้นจงเดินต่อไปเถิด ชิงเหวินถอนหายใจและเดินจากไปโดยไม่ได้มองดอกไม้นั้นแม้แต่น้อย ชิงเหวินเขาได้เดินทางต่อไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง เขาเดินผ่านป่าลึก ข้ามแม่น้ำ และไต่ขึ้นไปบนภูเขาสูง เขาได้ยินข่าวลือว่าบนยอดเขามีนักปราชญ์ผู้รู้แจ้งที่สามารถสอนเขาเรื่องความสุขได้ ในที่สุด หลังจากการเดินทางที่ยาวนานและเหน็ดเหนื่อย เขาก็มาถึงกระท่อมหลังเล็กๆ บนยอดเขา ที่นั่น เขาพบกับนักบวชเซนผู้ชรากำลังรดต้นไม้ด้วยความสงบ ท่านอาจารย์ ข้าเดินทางมาไกลเพื่อแสวงหาความสุข ท่านช่วยบอกข้าได้หรือไม่ ว่าข้าจะหามันได้ที่ใด ชิงเหวินถามด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน นักบวชเซนเงยหน้ามองเขาก่อนจะหันไปมองต้นไม้ที่กำลังดูดซับน้ำอย่างเงียบงัน แล้วกล่าวว่า ความสุขอยู่ที่นี่ เดี๋ยวนี้ ชิงเหวินสับสน เขามองไปรอบๆ แต่เห็นเพียงต้นไม้ ภูเขา และสายลมที่พัดผ่าน ข้าไม่เข้าใจ เขากล่าว นักบวชเซนได้แต่หัวเราะเบาๆ แล้วตักน้ำขึ้นจากบ่อไม้ไผ่ ก่อนจะเทมันลงบนรากไม้ เจ้าดูต้นไม้นี่สิ นักบวชกล่าว มันไม่เดินไปทางไหน มันไม่ได้ไขว่คว้าหาความสุข แต่มันเติบโตอยู่ที่นี่ กินน้ำที่นี่ รับแสงอาทิตย์ที่นี่ และมันก็เป็นสุข ชิงเหวินนิ่งงัน หัวใจของเขาเริ่มสั่นไหว แต่เขายังไม่เข้าใจทั้งหมด ชิงเหวินนั้นเฝ้ามองนักบวช Zen รดต้นไม้อย่างเงียบงัน แม้เขาจะรู้สึกว่าคำตอบนั้นเรียบง่าย แต่หัวใจของเขายังคงสับสน ท่านอาจารย์ ข้ายังไม่เข้าใจ หากความสุขอยู่ที่นี่ เดี๋ยวนี้ เหตุใดข้าจึงรู้สึกว่างเปล่าเสมอ เขาถามขึ้น นักบวช Zen วางกระบอกน้ำลง แล้วยิ้ม เพราะเจ้ายังยึดมั่นว่า ความสุขนั้นเป็นสิ่งที่ต้องค้นหา เจ้าจึงมองไม่เห็นว่ามันอยู่รอบตัวตลอดเวลา ชิงเหวินขมวดคิ้ว เขากวดสายตามองไปรอบๆ เห็นภูเขาสูง ต้นไม้ไหวตามสายลม และเสียงนกร้องไกลๆ ทุกอย่างเงียบสงบ แต่เขายังไม่รู้สึกว่าตนเองพบความสุข นักบวช Zen ยื่นมือออกไป แล้วชี้ไปที่น้ำในบ่อไม้ไผ่ ดูเถิด น้ำในบ่อนี้ ชิงเหวินก้มลงมอง ผิวน้ำสะท้อนภาพของเขาเอง นักบวช Zen เอาก้อนหินเล็กๆ หย่อนลงไป วงน้ำกระเพื่อมเป็นคลื่น แล้วภาพสะท้อนก็แตกกระจาย เจ้ากำลังเป็นเช่นนี้ นักบวชกล่าว เจ้าพยายามหาความสุข จนจิตใจวุ่นวายราวกับผืนน้ำที่ถูกกวน แต่หากเจ้าหยุดไขว่คว้า และปล่อยให้ใจสงบ เช่นเดียวกับน้ำที่นิ่ง เจ้าจะเห็นตัวตนของเจ้าชัดเจน และบางทีเจ้าจะพบว่าความสุขนั้นไม่เคยไปไหนเลย ชิงเหวินเขายืนนิ่ง มองผืนน้ำที่เริ่มสงบลงอีกครั้ง เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิม แม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เขาเริ่มสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใน เขายังคงจ้องมองผืนน้ำที่เริ่มสงบนิ่ง ภาพสะท้อนของเขากลับมาชัดเจนอีกครั้ง เขาเงยหน้าขึ้นมองนักบวช Zen และกล่าวด้วยความลังเล ข้าเริ่มเข้าใจว่าจิตใจที่วุ่นวายเหมือนน้ำที่ถูกกวนนั้น แต่หากข้าไม่ได้ไขว่คว้าหาความสุขแล้ว ข้าควรทำสิ่งใด นักบวช Zen หัวเราะเบาๆขึ้นอีกครั้ง เจ้าคิดว่าดอกไม้ต้องทำสิ่งใดเพื่อเบ่งบานหรือไม่ ชิงบุญขมวดคิ้ว ดอกไม้แค่เติบโต มันไม่ได้พยายามเป็นอะไร มันเป็นในสิ่งที่มันเป็น นักบวชพยักหน้า เช่นกัน ความสุขไม่ใช่สิ่งที่เจ้าต้องทำ แต่เป็นสิ่งที่เจ้าต้องเป็น เมื่อเจ้าปล่อยวางจากความอยาก และมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันอย่างแท้จริง เจ้าจะพบว่าความสุขนั้นอยู่ตรงนี้เสมอ ชิงเหวินนิ่งเงียบ หัวใจของเขารู้สึกเบาสบายกว่าที่เคย เขาหันไปมองต้นไม้เล็กๆ ที่นักบวชรดน้ำเมื่อครู่ มันไม่ได้พยายามเติบโต แต่มันกำลังเติบโตในแบบของมันเอง เขาหายใจเข้าลึกๆ และยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ชิงเหวินยืนอยู่ใต้ต้นไม้เล็กๆ เขาสัมผัสได้ถึงสายลมที่พัดผ่าน และเสียงใบไม้ไหวเบาๆ ความเงียบงันรอบตัวกลับให้ความรู้สึกสงบกว่าที่เคย เขามองไปที่นักบวช Zen และกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคงขึ้นกว่าเดิม ข้าเข้าใจแล้ว ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหา แต่เป็นสิ่งที่ต้องตระหนักรู้ มันอยู่กับข้าตลอดเวลา ตั้งแต่วันที่ข้าออกเดินทาง เพียงแต่ข้ามองข้ามมันไปเอง นักบวช Zen พยักหน้าอีกครั้ง ถูกต้องแล้ว เจ้าต้องการไปค้นหาความสุข แต่แท้จริงแล้ว เจ้ากำลังหนีออกจากปัจจุบัน เจ้าปล่อยให้ใจร่องลอยไปยังอนาคตที่ไม่อาจไขว่คว้าได้ ความสุขไม่ได้อยู่ที่ใดไกล แต่อยู่ตรงหน้าตั้งแต่ต้น ชิงเหวินสูดลมหายใจลึกๆ สายตาของเขามองเห็นทุกสิ่งรอบตัวในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ดอกไม้ที่บานข้างทาง แสงแดดที่ส่องผ่านต้นไม้ แม้แต่เสียงของลมที่พัดผ่านใบไม้นั้นล้วนเป็นความงามที่เขาไม่เคยสังเกตมาก่อน เขาก้มศีรษะคำนับนักบวช Zen ด้วยความเคารพ ข้าต้องกลับบ้านแล้ว ข้าเข้าใจแล้วว่า แท้จริงแล้วข้ามีสิ่งที่ข้าต้องการมาตลอด ข้าเพียงแค่ต้องเปิดใจมองมัน นักบวช Zen เพียงยิ้มและกล่าวคำสุดท้าย เมื่อเจ้ามีความสุขอย่างแท้จริง เจ้าจะพบว่าการเดินทางไม่เคยเริ่มต้น และไม่เคยสิ้นสุด เพราะทุกก้าวเดินล้วนคือปัจจุบัน ชิงเหวินยิ้ม เขาหันหลังเดินลงจากภูเขา แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้เดินทางเพื่อค้นหาอะไรอีกต่อไป เขากำลังกลับบ้าน กลับไปใช้ชีวิตอย่างมีสติ และเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง ชิงเหวินออกเดินทางแสวงหาความสุข โดยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องค้นหาในสถานที่ไกลโพ้น แต่สุดท้ายเขาได้เรียนรู้ว่า ความสุขอยู่กับเขาตลอดเวลา เพียงแต่เขาไม่เคยมองเห็นมัน เช่นเดียวกับน้ำในบ่อไม้ไผ่ที่กระเพื่อมเมื่อถูกกวน จิตใจที่วุ่นวายและหมกมุ่นกับการแสวงหา อาจทำให้เรามองไม่เห็นสิ่งที่มีค่าอยู่ตรงหน้า ดอกไม้ไม่ต้องพยายามเป็นอะไร มันแค่เติบโต ชีวิตของเราก็เช่นกัน เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันและยอมรับมัน เราจะพบความสุขได้ง่ายขึ้น ชิงเหวินใช้เวลาหลายปีเดินทาง ตามหาความสุข แต่เมื่อเขาปล่อยวาง และเริ่มสังเกตสิ่งรอบตัว เขาพบว่าความสุขไม่ได้ซับซ้อนเลย ชิงเหวินเดินทางไปไกลเพื่อค้นหาสิ่งที่เขามีอยู่แล้ว นี่สะท้อนว่าแท้จริงแล้วนั้นคำตอบของความสุขไม่ได้อยู่ภายนอก แต่อยู่ภายในตัวเราเอง สุดท้าย ความสุขไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องแสวงหาจากภายนอก มันอยู่ที่การรับรู้ และการเปิดใจให้กับปัจจุบัน เมื่อเราหยุดไขว่คว้า และเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีสติ เราจะพบว่าความสุขนั้นอยู่กับเราตลอดเวลา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ไผ่ลู่ลมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ